ทุกคนเหมยลี่สะดุดตามาก ขอขอที
ก็เธอน่ารัก เธอมันน่ารัก
สะดุดตามาก แล้วคือสวยมากแล้วผิวแบบสวยมากๆเลยอ่ะถามก่อนว่าพี่เคยพอกผิวมาไหมคะ เคยใช้ไหม
ปกติชอบพอกอยู่ค่ะ
ชอบพอกแล้วใช้ประจำไหม
ใช่ ประจำเลยค่ะเวลาไปเรียน
แล้ว แล้วพี่รู้จักพี่เอิร์นเดมี่ไหม
อ๋อเคยเห็นอยู่ใน TikTok
แล้วคะแล้วพอจะรู้ไหมว่าพี่เขาก็ทำครีมพอกมาเหมือนกัน ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
อ่ะงั้นคือตัวนี้ค่ะครีมพอกผิวก็เลยอยากจะให้ลองแล้วพี่เป็นสายพอกผิวด้วยใช่ไหมอยากให้พี่แบบรีวิว
ใช่
real ๆจากใจได้เลยว่าพี่ใช้แล้วเป็นยังไง ขออนุญาตได้ไหมคะ
ได้ ได้
อ่า พี่รูปได้เลย ขอรีวิวแบบ real ๆได้เลยนะ ดีไม่ดียังไงบอกเหมยลี่ได้เลย
เหมือนแตกตัวเป็นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือมันเป็นแตกตัวเป็นน้ำทุกคนตัวนี้
เกลี่ยง่ายมาก
เกลี่ยง่าย
ใช่ค่ะมันเนียนไว
โอ้มันเนียนไว พี่ขอเทียบเทียบผิวให้ดูได้ไหมสองข้าง อ่าหุยขาวจริง แล้วทำไมผิวสวยขนาดนี้อ่ะ พี่แบบให้ความแตกต่างกับที่พี่เคยพอกมาได้ไหมว่ามันต่างไหมหรือว่ามันก็เหมือนเหมือนกัน
เหมือนประมาณแบบเกลี่ยง่ายแต่ที่ใช้อะค่ะมันจะเป็นคราบ
เฮ้ย เมื่อกี้พี่บอกว่ามันเป็นคราบเหรอคะ
ใช่ค่ะที่เคยใช้แบบมันเกลี่ยยากอะค่ะก็จะเป็นคราบแบบเห็นเลยติดตามซอก
เกลี่ยยาก ไม่ค่อยติดทนนี้ไหมอ๋อ
ใช่ติดเบาะรูปที่เขินเลยค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอตัวนี้อ่ะที่พี่เพิ่งพอกไปอ่ะมันติดทนตลอดทั้งวันและกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆ แบบพี่ไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยมันจะติดทนมากมันไม่หลุดเลย เหมือนยิ่งโดนน้ำมันยิ่งเข้าผิว อันนี้คือแบบจริง ๆ นะ อยากให้ลองแล้วพี่พอจะให้คะแนนได้ไหมคะว่าให้เท่าไหร่
ให้ร้อยเต็มสิบเลยค่ะ
เฮ้ยเกินสิบเลยเหรอขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ คือสะดุดมากๆขอบคุณมากนะคะที่ให้เราใช้ขอบคุณค่ะความสวยเรื่องง่ายต้องไดเม่
ความสวยเรื่องง่ายต้องไดเม่